สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริพื้นที่กรุงเทพมหานคร วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญเขตห้วยขวางทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนและโครงการตามพระราชดำริซึ่งสังกัดกรุงเทพมหานครตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จัดการเรียนการสอนชั้นก่อนประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คนโรงเรียนดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันสามารถขยายผลการพัฒนาถ่ายทอดเทคโนโลยีจากโรงเรียนสู่ชุมชนและสถานศึกษาอื่นๆนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม ด้านผลการเรียนนักเรียนสามารถเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ทุกคนและมีทักษะการใช้เทคโนโลยีสืบค้นข้อมูลและฝึกการใช้ข้อมูลเพื่อการสื่อสารอาทิทำข่าวและถ่ายทอดทางทีวีช่องของโรงเรียนจากชมรมนักข่าวน้อย พี บี ที วี ด้านสุขภาพอนามัยมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์บริการสาธารณสุข ยี่สิบห้า ตรวจสุขภาพทั่วไปสุขภาพในช่องปากรวมถึงฉีดวัคซีนป้องกันโรคสำหรับกิจกรรมห้องสมุดมีนักเรียนบรรณารักษ์น้อยดูแลจัดหนังสือและยืมคืนอ่านหนังสือให้น้องฟังปัจจุบันมีหนังสือมากกว่า สี่หมื่น เล่มกิจกรรมที่นักเรียนสนใจคือกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่และกิจกรรมอ่านหนังสือหน้าเสาธงทุกเช้า โรงเรียนแห่งนี้มีห้องการศึกษาพิเศษสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย สติปัญญาและอารมณ์ มีทั้งเรียนร่วมในชั้นเรียนปกติเต็มวัน และชั้นเรียนพิเศษเรียนเต็มเวลา วันนี้มีสาธิตเพ้นกระเป๋าผ้า เป็นการใช้ศิลปะช่วยฝึกสมาธิ ส่วนชั้นอนุบาลสาธิตเรื่องการสกัดสีจากดอกไม้ และการนำน้ำสีที่สกัดได้ไปใช้ประโยชน์อาทิทำขนมชั้น ผ้ามัดย้อม ด้านทักษะอาชีพสาธิตแปรรูปอาหาร นำปลาดุกที่กรมประมงส่งเสริมให้ทดลองเลี้ยงในพื้นที่ขนาดเล็ก แปรรูปเป็นปลาดุกแดดเดียว เพื่อบริโภคภายในโรงเรียน และจำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์ ด้านภาวะโภชนาการนักเรียนส่วนใหญ่มีพัฒนาการสมวัย ส่วนนักเรียนที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ แก้ไขด้วยการปรับโภชนาการ เพิ่มอาหารเสริมนม เพิ่มโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ส่วนที่มีภาวะเริ่มอ้วน ปรับแก้ด้วยการลดไขมันและให้ออกกำลังกาย สำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ ทำแปลงปลูกผักปลอดสารพิษ ปลูกผักไฮโดรโปนิกด้วยปุ๋ยหมักชีวภาพ เพาะเห็ดนางฟ้าภูฏาน นำส่งเข้าโครงการอาหารกลางวัน และอีกส่วนหนึ่งจำหน่ายให้ผู้ปกครอง มีกังหันน้ำพลังงานโซลาร์เซลล์ ช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับแหล่งน้ำ และบ่อเลี้ยงปลาดุก ที่ผ่านมาพบว่านักเรียนสามารถนำความรู้ไปทดลองปลูกผักกินใบได้เองที่บ้าน เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนวัดเกาะสุวรรณาราม เขตสายไหม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ ซึ่งกรุงเทพมหานคร โดยสำนักการศึกษาได้น้อมนำแนวพระราชดำริ ดำเนินโครงการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ในพื้นที่กรุงเทพมหานครตามพระราชดำริ ในการนี้พระราชทานสิ่งของแก่ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้แทนนักเรียน และพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักแก่ผู้แทนชุมชน โรงเรียนวัดเกาะสุวรรณารามเปิดสอนเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาล ตำบลคลองถนนสอง ต่อมาเจ้าอาวาสวัดเกาะสุวรรณาราม ได้มอบที่ดินเพื่อก่อสร้างอาคารเรียน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดเกาะสุวรรณาราม เปิดสอนชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า คน เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ กิจกรรมที่ทอดพระเนตรได้แก่นิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยนำสีที่ได้จากพันไม้ธรรมชาติ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำ และน้ำยาล้างจานดอกอัญชัน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัย สาธิตการทำผ้ามัดย้อมจากดอกอัญชัน กิจกรรมห้องพยาบาล ให้บริการด้านสุขภาพ โดยมีศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบเอ็ด สังวาน ทัศนารมณ์ เข้ามาตรวจสุขภาพและฉีดวัคซีน สร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน กิจกรรมห้องสมุดมีมุมแนะนำหนังสือน่าอ่าน สาธิตการทำหนังสือทำมือ โครงการรักการอ่าน ส่วนกิจกรรมประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน ส่งเสริมโภชนาการที่ดี มีการทดสอบคุณภาพและสารปนเปื้อนในอาหาร ควบคุมคุณภาพอาหารให้ครบห้าหมู่ และเน้นเสริมนม โปรตีนในเด็กที่มีภาวะผอมกว่าเกณฑ์ กิจกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรอาทิ การทำเห็ดสวรรค์ ข้าวเกรียบเห็ดนางฟ้า น้ำพริกปลาดุก กิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ให้นักเรียนได้เรียนรู้การทำเกษตรปลอดภัย และใช้เป็นวัตถุดิบในโครงการอาหารกลางวัน ได้ปลูกผักหมุนเวียน มีแปลงนาสาธิต ปลูกเมลอนในโรงเรือน สวนพืชสมุนไพร กิจกรรมปศุสัตว์และประมงมีการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ เลี้ยงไก่ไข่สายพันธุ์ไฮบริดไฮไลบราวน์ มีโรงเลี้ยงแพะพันธุ์บอ ชื่อทองดีและทองแดง ซึ่งกรมปศุสัตว์นำพันธุ์เข้ามาจากประเทศแอฟริกาใต้ เพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะการเลี้ยงแพะ นอกจากนี้ได้ส่งเสริมให้จัดตั้งกิจกรรมสหกรณ์เพื่อเรียนรู้กิจกรรมสหกรณ์ การออม ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริหารโรงเรียน ในโครงการตามพระราชดำริ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และผู้บริหารโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตสายไหม เฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงตระหนักว่าเด็กและเยาวชนในเขตกรุงเทพมหานคร ถูกผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสังคมอย่างรวดเร็ว มีการเปลี่ยนแปลงของวิถีการดำรงชีวิต ทั้งการบริโภคอาหารและการออกกำลังกาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมโครงการตามพระราชดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบปัจจุบันมี ยี่สิบเก้า โรงเรียน บางกิจกรรมโรงเรียนได้ดำเนินงานเป็นปกติอยู่แล้ว และบางกิจกรรมโรงเรียนได้น้อมนำแนวพระราชดำริไปบูรณาการใหม่ ให้สอดคล้องตามภูมิสังคม มีหน่วยงานร่วมกำกับติดตามอยู่เสมอ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงบรรยายพิเศษพระราชทานแก่คณาจารย์ และนักศึกษาบัณฑิตศึกษา สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เป็นวันแรก วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังห้องประชุมใหญ่ชั้นสอง อาคารสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ ทรงบรรยายพิเศษพระราชทานแก่คณาจารย์ นักวิจัยและนักศึกษาบัณฑิตศึกษา สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ ระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สอง สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพประยุกต์ อนามัยสิ่งแวดล้อม และสาขาวิชาพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม หลักสูตร Principles of Toxicology เรื่อง Oncogenesis หรือการเกิดโรคมะเร็งเป็นวันแรก ซึ่งเป็นวิชาที่มีความสำคัญเนื่องจากโรคมะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของไทย มะเร็งที่พบมากได้แก่มะเร็งตับ และมะเร็งท่อน้ำดี รวมทั้งมะเร็งปอด ซึ่งสาเหตุไม่ได้มาจากพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว แต่มีปัจจัยเสี่ยงจากสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิต รวมถึงการได้รับสัมผัสสารเคมี ไวรัสก่อมะเร็งและรังสี โดยในวันนี้ทรงบรรยายหัวข้อกระบวนการและขั้นตอนของการเกิดมะเร็ง และชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง โดยกระบวนการการเกิดประกอบด้วย ขั้นเริ่มต้น ขั้นก่อตัว และขั้นกระจายตัวที่มีความซับซ้อน ทรงยกตัวอย่างสารก่อมะเร็งที่ทำลาย ดี เอ็น เอ โดยตรงได้แก่ สารอะฟลาท็อกซินจากเชื้อรา ซึ่งพบได้ในเมล็ดธัญพืช และสารไนโตรซามีนที่พบในอาหารอย่างปลาร้าและกะปิ โดยเซลล์ที่ผิดปกติในก้อนมะเร็งในช่วงแรกจะอยู่รวมกันบริเวณที่เกิดมะเร็ง หากตรวจพบระยะแรกมีโอกาสที่จะรักษาให้หายได้ หากปล่อยให้ความผิดปกติดำเนินต่อไปจนเซลล์มะเร็งรุกล้ำไปยังบริเวณใกล้เคียง และกระจายผ่านระบบหลอดเลือดและท่อน้ำเหลืองไปยังเนื้อเยื่อหรืออวัยวะอื่น จะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เสียชีวิต นอกจากนี้ทรงบรรยายเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานด้านชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง ได้แก่มีการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้ง สามารถคงอยู่ถาวรโดยไม่ตาย มีการเปลี่ยนแปลงในโปรตีน และการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน โดยทรงยกตัวอย่างประกอบทำให้สามารถเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น ทั้งนี้ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาค้นคว้าวิจัย เพื่อนำมาพัฒนาการป้องกันและการรักษามะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพ โดยทรงร่วมมือกับสถิชัย ตลอดจนการพยากรณ์ที่แม่นยำ เพื่อนำผลสำเร็จมาใช้รักษาผู้ป่วย ให้มีชีวิตที่ยืนยาว สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ สำหรับเรื่อง Oncogenesis หรือการเกิดโรคมะเร็งนี้จะทรงบรรยายพิเศษพระราชทานรวม หก หัวข้อ ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานที่สำคัญ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาในอนาคต องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจังหวัดน่าน วันนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจังหวัดน่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี รองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมคณะ ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง มีการพัฒนานวัตกรรมบริการ เพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดภาระงานของบุคลากร และเพิ่มคุณภาพการรักษาให้แก่ผู้ป่วย อาทิการใช้โปรแกรม Smart เปลเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดบริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ระบบ telemedicine ให้คำปรึกษาดูแลผู้ป่วยทางไกล พร้อมทั้งจัดบริการ Smart Service ออกให้บริการเชิงรุกถึงบ้าน ทั้ง Health Rider จัดส่งยาถึงบ้าน Lab Rider บริการเจาะเลือดถึงบ้าน ในกลุ่มผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ผู้พิการ ผู้ป่วยสูงอายุที่เดินทางลำบากไม่มีญาติมาส่ง โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อาสาสมัครเทคนิคการแพทย์ชุมชนประจำหมู่บ้าน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับความสะดวกสบาย ลดความแออัด และลดระยะเวลารอคอยในโรงพยาบาล พร้อมกันนี้ได้มอบถุงพระราชทานให้กับผู้ป่วย และให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมและโครงการเฉลิมพระเกียรติอาทิ การออกหน่วยทันตกรรมพระราชทาน การคัดกรองมะเร็งเต้านม การคัดกรองมะเร็งลำไส้ การพัฒนารถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่ การตรวจวัดและมอบแว่นสายตาให้ผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ การตรวจสุขภาพและคัดกรองความเสี่ยงให้แก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ